สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่กับผมหอยโข่งครับ หอยโข่งเพชรนาคา และก็เป็นช่วงเยี่ยมยามถามข่าว มื้อนี้มีโอกาสครับมาส่งยุกส่งยายกับพี่น้องครับ และก็ส่งให้กับป้ายาซึ่งนั่งอยู่กับหอยโข่งแล้ว
จ้ะ
สวัสดีครับป้าสวัสดีครับ
ค่ะ
ชื่อป้ายาบ่ครับป้า
จ้ะ
ชื่อแท้ไว้จั่งใดก่อ
นั่นแหละกัลยาธาตุดีค่ะ
ป้ากัลยา
ธาตุดี
ธาตุดี
จ้ะ
ครับ ตอนนี้อายุจักปีแล้วครับป้า
62ค่ะ
62 ปี
จ้ะ
ครับ เป็นคนจังหวัดอะไร
ขอนแก่นค่ะ
เอาบ้านเดียวกับหอยโข่ง
อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นค่ะอยู่บ้านกุดเป่งค่ะ
ครับ อ๋อ ป้ายาอยู่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
จ้ะ จ้ะ
ส่วนหอยโข่งนี่อยู่อำเภอหนองเรือ
หนองเรือ
คนละโซนกันเนาะป้าเนาะ
จ้ะอยู่ข้างๆกัน
ครับแต่ว่าทั้งสองคนนี่ก็บ่ได้อยู่ขอนแก่นดอกมาอยู่
คนละโซน
ชลบุรี
จ้ะ
ครับตอนนี้เราอยู่เขตใดครับป้านี่
ชลบุรี เขตใด
บางแสนบ่
บางแสนค่ะ
อ๋อตำบลแสนสุขครับอำเภอเมือง
ตำบลแสนสุขอำเภอเมือง
แถวแถวหาดบางแสน
จ้ะ
อ๋อแล้วก็แถวแถวเขาสามมุกนี่เนาะแม่เนาะ
เขาสามมุขจ้ะ
ครับผมอ๋อ มาอยู่พี่โดนแล้วบ่ครับ
แต่ปี59อะค่ะ
ปีหาเก่าแล้วมาอยู่พี่อาชีพหยังครับ
จ้ะ ขาย ส้มตำเป็นส้มตำเป็นยำค่ะ
นี่รถ นี่แหละกำลังเตรียมของตัวนี้
ค่ะรถเข็นค่ะค่ะ
เอาขายเวลาใดครับเนี่ย
ขาย เข้า6 โมงค่ะ
6 โมงแลง
จ้ะ
6 โมงแลงนี่ก็คือเตรียมออกไปขายตามชายหาดบ่ครับ
จ้ะออกไปขายมีหม้องตั้งอยู่หน้าหาด
อ๋อ
จ้ะ
หลักๆก็อยู่ไสครับป้า
แถวไอ้ หาดวอนนภาค่ะ
หาดวานาภาบางแสนนี่แม่นบ่
จ้ะแม่น
อ๋อไล่ลงไปนี่แม่นบ่
ไล่ลงไปไป เลยวงเวียนไปก็แม่นจ้ะ
ครับ อ๋อวงเวียนปาโลมา
วงเวียนจ้ะ
ตรงนี้ลงไปนี่เนาะ
ใช่
ครับบางแสนของเราครับ
แม่นค่ะ
มื้อนี้หอยโข่งมาส่งยุกส่งยาครับนี่
ค่ะ
ยาน้ำของเฮานี่เนาะ
จ้ะ
ที่ป้ากินไปนี่จำได้บ่ครับจักขวดแล้ว
มันหลายแล้วเดะล่ะมันจำบ่ได้เที่ยวละสองละสองจักว่าจักขวดแล้ว
รอบนี้ก็สั่ง2 ขวด
จ้ะ มาเที่ยวละสองขวดมันหลายแล้วมันโดนแล้วมันหลายขวดแล้ว
หลายขวด
มันบ่แม่นเป็นหลายขวดแล้วค่ะจำบ่ได้
บ่ต่ำกว่า
10 กว่าขวดน่ะได้
10 กว่าขวดประมาณ20 พุ่นล่ะมั้ง
ประมาณบ่ถึง แต่20นี่บ่ถึงแต่ว่า10 กว่าขวดน่ะได้อยู่
เพราะว่าสั่งทีละสอง
จ้ะทีละสอง
ทีละสองนี่ก็ประมาณ10 กว่าขวดนี่เนาะ
10 กว่าขวดแหละแต่20บ่ถึงค่ะ
ครับ
จ้ะ
แต่ก็สิไล่ๆไปหา20ประมาณนี้ล่ะ
ใกล้ๆแล้วจ้ะ
ใกล้ๆเนาะ ครับบัดทีนี้มาถามกันก่อนว่าเอ๊ะป้าได้สั่งซื้อยูกซื้อยามากินเนี่ยครับตัวยาน้ำเราเนี่ยปัญหาสุขภาพของป้ามีหยังแหน่
ค่ะ มีเบาหวานค่ะ ไขมัน
ครับเบาหวานไขมัน
แล้วก็ไอ้ความดัน
ครับ
แล้วก็เส้นโลหิตตีบค่ะ
อันนี้คือตัวหลักเลยแม่นบ่
ตัวหลักค่ะ
เบาหวานมาก่อน
มาพร้อมกันค่ะ
มาก่อนแม่นบ่
มาพร้อมกันเจอพร้อมกันเลยค่ะ
อ๋อได้ มาตุ้มมาโฮมพร้อมกันเลย
จ้ะ ไปมื้อเดียว ไปตรวจไอ้ไปเข้าโรงบาลเส้นโลหิตตีบแล้วก็เจอเลยค่ะ
<laughs> ครับ
เจอเบิด เจอพวกไขมัน
อ๋อ
เจอความดัน เจอเบาหวานพร้อมกันเลย มื้อนั้นรักษาฉีดยาพร้อมกันเลย
พอเป็นกลุ่มเลย
จ้ะ พ้อหม้องเดียวกันเลย
มานี่คันแม่นปลาก็มีทุกปลาล่ะในหนองเดียวกันนี่แม่นบ่
<laughs> จ้ะ ปลาเข็งปลาหมอนำกัน <laughs> จ้ะ
ปลาเข็งปลาหมอปลาซิว
เออ
ปลารดก็สิเป็น
รวมกันจ้ะ
แต่อันนี้มันบ่แม่นปลาติล่ะบัดนี้มันเป็นโรค
จ้ะ เป็นโรค
เบาหวานคือความจริงแล้วเราอาจสิเป็นเบาหวานมาโดนแต่ว่าเราบ่ได้ตรวจแม่นบ่
มาโดนแต่บ่ได้ตรวจจ้ะ
ก็เลยบ่รู้
แม่นอยู่บ่ได้รู้
ความดันก็อาจสิเป็นมาโดนแล้วจั่งซี้นะ
ความดันเป็นตั้งแต่ปี
เราก็มี ครับ
35จำได้ เป็นความดันขั้นแรกจ้ะ
ครับ ปี35
จ้ะ 35
แต่เราก็บ่ได้ใส่ใจหยังหลายแต่ก่อน
และรู้สึกว่าวินหัวเป็นเวียนเป็นอิหยังแล้วก็ไปตรวจอยู่
อืม
ก็ไปนั่นก็รักษามาเรื่อย
ครับ
แต่ว่าพวกไอ้ไขมันพวกไอ้เบาหวานนี่
อืม
บ่ได้ไปตรวจจักเที่ย
ก็เลยปล่อยคาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานขายของ
จ้ะ มีแต่จั่งซี้ล่ะ
เอาแต่เงินอย่างเดียวช่วงนั้นติ
<laughs> เอาแต่เงินอย่างเดียว
<laughs> นี่ล่ะคือมันพอแต่มาทรุดแล้วก็ตอนนั้นหนักบ่ครับเป็น
จ้ะ ก็นี่แหละที่ว่าย่างบ่ได้เลยนั่นล่ะ
โอ้ที่ว่านอนติดเตียง
จ้ะ ที่ว่ามื้อแรกที่ว่ามันก็เวียนหัวนั่นล่ะ เวียนบัดนี้ไปฉีดยา
ครับทีนี้
คลินิก หมดไปพันกว่าบาทอยู่ แต่เพิ่นมันก็เอาบ่อยู่
ครับ เอาบ่อยู่
ผู้เพิ่นรู้จักเพิ่นบอกว่า
ครับ
ให้ไปหาหมอซะอาการนี้เพิ่นย้านเพิ่นรู้อยู่ว่ามันเป็นแบบใด
อืม เป็นหนัก
แต่ว่าป้าก็บ่ทันได้ไป
ครับป้า
ป้าบ่ทันได้ไปบ่ทันได้ไปไอ้หาหมอ มื้อนี้ก็นึกว่าเจ้าของสิย่างได้นึกว่าแข็งแรง
อืม
เพราะมันบ่มีอาการอิหยังนะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็บ่ไป ฮอดมื้ออื่นเช้ามาเพิ่นสิพาไปก็บ่ไป
อืม ครับ
ฮอดมื้ออื่นเช้ามาก็จนว่า8 โมง9 โมงจนกว่าสิเตรียมตัวได้ก็จั่งค่อยไป
อืม ครับ
พอไปถึงโรงบาลมาเขาบอกว่ามันช้าไป ไปช้า
ก็คืออาการเส้นเลือดในสมอง
จ้ะมันเป็นนั่นแล้ว เป็นแล้ว
สมองตีบหรือตันหรือจั่งใดครับเนี่ย
ตีบค่ะ
สมองตีบคือเอาง่ายว่าเลือดไม่สามารถที่จะไปหล่อเลี้ยงสมองได้ทัน
จ้ะ แม่น
หรือว่าไปมันไปน้อยคือสายยางมันตันนี่เนาะ
ไป จ้ะ ไปบ่ได้
เรา อาการมันเป็นจั่งใดครับก่อนเราสิทรุดลงคักคัก
ที่สุดลงคักคักมันก็จั่งซี้ล่ะ ปวดหัว
ครับ
เวียนหัว แต่บ่ คันมันล้มก็สิเป็นแนวอื่นอยู่
ครับ
นี่มันบ่ล้ม
ครับลิ้นแข็งบ่
มันบัด แข็งบ่แข็งลิ้นธรรมดาเว้าอยู่ธรรมดาจั่งซุมื้อนี้ล่ะ
เว้าชัด เว้าได้อยู่
จ้ะ เว้าได้
เพราะว่าแต่ละคนบางคนอาจสิแบบว่าเป็นเส้นเลือดจั่งซี้อาจจะ
จ้ะ
คล้ายๆอัมพาตอัมพฤกษ์
จ้ะ จ้ะ
แต่ของเรานี่ก็ทรุดคือกัน
ทรุดอยู่ แต่ว่า ก็บ่สงนึกว่าเจ้าของสิย่างได้ล่ะแต่ว่ามันธรรมดานะ
อืม ครับ
บัดสิไปมันไปบ่ได้
เป็นอยู่จักเดือนครับป้านอนที่แบบไปบ่ได้นี่เป็นอยู่
ไปบ่ได้เลย มันก็เป็นปีเดะฮ้อย
เป็นปีแม่นบ่ครับ
จ้ะ ไอ้
นอนคือที่ผมมาส่งยาให้ป้าเนี่ยผมก็บ่รู้ว่าไผกินเนาะตอนนั้นเนาะ
จ้ะก็มีแต่ป้าล่ะกิน
ก็คิดจั่ง เออ
ทั้งลุงทั้งป้ากินนำกัน
เพราะว่าลุงเป็นคนสั่ง
จ้ะ
ก็มาส่งให้แต่ลุงจั่งซี้น่ะเพราะว่าป้าลุกบ่ได้เลยแม่นบ่ครับ
จ้ะ ตอนนั้นไปจากเตียงบ่ได้
ลุกบ่ได้ อืม
ลุกจากเตียงลุกจากที่นอนบ่ได้
ต้องดูแลกันทั้ง
จ้ะต้องมีพยุงกันเข้าห้องน้ำ ไปไสต่อไสก็พาเพิ่นพยุงไปอาบน้ำไปหยังเฮ็ดหยังบ่ได้
ครับ เออ ครับ
เพราะว่ามันสิชาพวกนี้มันสิชา
สิมึนชาแป๊บๆไปเลย
ชา หนักไปเลยบัดสิเป็นน่ะมันก็หนักหนักขาหนักแขน
ครับ
คือจั่งอิหยังหล่นนั่นล่ะบ่รู้สึกมือรู้สึกแขนบ่รู้จักอิหยังตุบตุบไปจั่งซี้ซื่อ
คล้ายๆว่าร่างกายของเรานี่มันลอยไปเบิด
จ้ะลอยไปอาการลอย
ตกใจบ่เป็นจั่งซั้นคิด
ก็ไห้นั่นล่ะ <chuckles> เพราะว่าคนบ่เคยเป็น
นอนไห้อยู่จั่งซั้นน่ะบ่แม่
<chuckles> คนบ่เคยเป็นอิหยัง
เป็นปีพู้นนะ
เป็นโดนเติบอยู่เดะล่ะ
นอนอยู่จั่งซั้น
จ้ะ
ทรมานเนาะอาการจั่งซี้เนาะ
ดีว่ามันก็ยังกระดุกกระดิกได้อยู่แต่ว่ามันบ่ว่า
อ๋อ
มันสิว่ามันแบบว่ากระดุกบ่ได้ที่ว่าเราอยากกระดุกกระดิกเรานั่นอยู่
ครับ ก็ยังพลิกคิงเป็นหยังได้แต่ว่าหั้นย่างบ่ได้
จ้ะ จ้ะหั้งไปหั้งย่างบ่ได้จ้ะ
ย่างบ่ได้ไปเองบ่ได้ ต้องมีคนคอยพยุง
จ้ะ
จั่งค่อยไปได้
ใช้ไม้สี่ขา พอรู้ว่าไปบ่ได้เพิ่นก็ไปซื้อไม้
อ๋อ เออ
ซื้อไม้ซื้อเหล็กอะซื้อแนวน่ะย่างสี่อันสี่อัน
ครับ ครับผม
มาย่างไปเข้าห้องน้ำ
บัดนี้ อาการนี้
จ้ะ
ก็ฟังรายการหลายหม้องเนาะเอาง่ายๆเนาะ
จ้ะ
หากินหลายอย่าง แล้วบัดทีนี้เราก็มาจนมาอยู่กับตัวยาน้ำนี่แม่นบ่ครับ
จ้ะ
10กว่าขวดแล้ว กินใหม่ๆนี่ครับ
ตั้งแต่เป็นมา10กว่าขวดแล้ว
10กว่าขวดกินใหม่ๆนี่มีอาการคับอาการไหลป้าบ่
จักว่ามันสิขับแบบใดอิหยังแบบใดเพราะว่า
อืม
อาการของเรามันก็คือว่า
มันหนักแล้ว
มันหนักไปแล้วมันบ่รู้ว่ามันสิเป็น
ครับ
ว่าสิไล่แบบใดบ่รู้แล้ว
บ่คือคนอื่นแบบว่า
จ้ะมันบ่คือผู้อื่น
คือแบบว่าฮ้วยมันสิขับแบบใดแต่เจ้าของนี่ก็บ่รู้เรื่องแล้วจั่งซี้นะ
ที่มา จ้ะบ่รู้เรื่องแล้ว
ก็เลย
ที่มารู้สึกที่ว่ามันเหี่ยวหลาย
ครับ
เหี่ยวหลายแค่นั้นล่ะ
อืม คือกินใหม่ๆ
จ้ะ
รู้ว่าโอ้มันเริ่มขับของเสียเหี่ยวเหี่ยวหลายขึ้น
จ้ะ อา
แล้วบัดทีนี้เรามารู้สึก ดีขึ้นตอนไหนครับ
ดีขึ้น จักว่าตอนใดมันก็มาเรื่อยๆกินจ้ะ
จำบ่ได้เนาะ
<chuckles> มันก็กินมาเรื่อยๆกินเรื่อยๆที่ว่าแบบว่าจักว่ารู้สึกแบบใดก็ว่ารู้สึกว่ามัน
จำบ่ได้ ครับ
นอนได้
นอนได้
รู้สึกไปจั่งซี้ล่ะ
อา
ว่ากินได้นอนได้
อา
ตัวมันอยากเบานั่นแหม
เริ่มเบาขึ้น
จ้ะเบาตัวแหมก็ยังว่ามีความหวังแหน่
เบาขึ้น พอมีความหวังแล้วบัดซุมื้อนี้เดะครับปัจจุบันนี้ย่างได้ไปบัดนี้
จ้ะ ปัจจุบันก็ย่างแต่หั้นบ่ทันได้แข็งดี
แต่ย่างได้แล้ว
จ้ะย่างไปจั่งซี้ล่ะย่างมาจั่งซี้ล่ะเป๊ะปะเป๊ะปะจ้ะ
แต่ก็ต้องหาตัวช่วย จากที่เราแบบว่านอนติดเตียง
จ้ะ
คิดบ่ว่าเจ้าของสิกลับคืนมาย่างได้ คิดเคยคิด
ก็มีแต่ไห้ก็มีแต่ลุงเลาปลอบเลาบอกว่ามันสิค่อยเป็นค่อยไปนั่นน่ะก็กินไปเรื่อยๆ
ครับ อา
มันไปเรื่อยๆเพิ่นก็ว่าจั่งซี้
ครับ
แต่ก็หมอนัดก็ไปหาหมอ3 เดือน4
อ่า
เดือนแล้วเดี๋ยวนี้
ยาโรงบาลเราก็บ่ได้ถิ้ม
บ่ถิ้มกินคู่กัน
คือหมอแนะนำมาจั่งใดเราก็เฮ็ดตามที่หมอแนะนำ
จ้ะ
กายภาพบำบัดช่วย
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ดื่มตัวยาน้ำนี่บำรุงช่วย
จ้ะกินแบบว่ามัน
ควบคู่กัน
อันนี้มันภูมิใจที่ว่าแบบว่ากินลงไปมันเบาโตแหม
ครับ ครับ
ขามันสิเหี่ยวมันสิแบบว่าแต่ก่อนนี่ขามันสิตึงๆมันสินั่นบ่ได้แต่นี่มันเรากระดุกกระดิกได้แบบว่าเออเบาๆไปมัน
ครับ
แบบว่าเราว่ามันอาจสิเป็นเส้นมันเป็นอยู่หม้องเนี่ยมันสิ
ครับ ครับอื
ลอยๆๆไปนะเนี่ยเส้นหม้องจั่งซี้
ม ฟังสะโพกฟัง
มีอยู่หม้องเดียวเนี่ยหม้องสะโพกนี่ล่ะ
ครับ
ย่างมันสิเป๊ะเป๊ะเป๊ะมันสิค้ำบ่ค่อยแข็งปานใดตออะไรมันย้านมันล้ม
ครับ <chuckles> ตั้งแต่ที่นอน
จ้ะ จ้ะ
นอนไห้
จ้ะ
คิดว่าเจ้าของคือเป็นจั่งซี้
เป็นจั่งซี้
สิฟื้นคืนบ่น้อแม่นบ่ล่ะแล้วปัจจุบันนี้เริ่มย่างได้ไปได้แต่อาจจะบ่ทันได้แข็ง
อา นั่น ย่างได้ บ่ทันได้แข็งดี
แม่นบ่ล่ะเราก็ค่อยค่อยไป
จ้ะ จ้ะ
แต่ได้ยินข่าวว่าแต่ปานนี้ก็ยังไปขายของอยู่แม่นบ่นี่
ไปทุกมื้อจ้ะ
ซุมื้อนี้นะ
จ้ะไปทุกคืน
<chuckles> ไปนำกันกับลุงคือเก่า
ก็ไปได้ก็ช่วยเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
เออ
ยามมื้อเช้ามาก็ตื่นก็
ครับ
มีหยังก็เฮ็ดพวกหั่นของเฮ็ดของ
ครับ
เดี๋ยวบ่ายๆมานี่ก็สิ ขูดบักหุ่งให้เพิ่นแล้วก็สิตำพริกเฮ็ดอิหยังมันเฮ็ดได้มันยกแขนยกหยังได้แล้วเดี๋ยวนี้
ครับ นั่น เฮ็ดได้แล้วเราก็
จ้ะมันพอมีแข็งมีแรง
บ่ต้องพะ บ่ต้องพยุงกันคือสมัยแต่กี้
บ่พยุงแล้วตอนนี้ไปได้
แต่ก่อนนี่ต้องเสียการเสียงานถึงสอง
จ้ะ ไอ้เพิ่นไปผู้เดียวแต่ได้เวลาต้องเข้าบ้านมาหายาหาข้าวให้กิน
อืม ครับ ครับผม
5 โมงได้เวลาหาออกไป3 โมงต้องเข้า6
ครับ
โมงต้องได้เวลาจั่งซี้
อืมครับผมก็ดีใจนำครับที่
จ้ะ จ้ะ
ได้ยุกได้ยาแล้วก็เทิงยามงยาหมอ
จ้ะ จ้ะ
ที่เขาเจ้าให้มาเราก็กินตาม
จ้ะกินรวมไป
ร่วมกันช่วยกันแม่นบ่ล่ะ
มันเป็นไขมันเป็นหยังอุดตัน
ครับเออจาก
ที่ว่าไปเที่ยวที่แล้วก็ว่าดีดีหลายอยู่เพราะว่าไขมันก็
ดี ลดลง
ดี ความดันแต่ความดันหั้นมีอยู่
อืม ครับ
จ้ะพวกเบาหวานก็
ครับ
เลือดอะดีเพิ่นว่า
อ๋อเลือดดีขึ้น
จ้ะเลือด
ทุกอย่างถ้าไปในทางที่ดีขึ้นแล้วเราก็เริ่มดีแล้ว
ดีจ้ะ จ้ะมันดีขึ้นจ้ะ
สบายใจ
สบายใจ
ดีใจบ่ครับซุมื้อนี้
ซุมื้อนี้ก็ดีใจจ้ะ เพราะว่ามันแบบว่าเรา
เออ
สบายใจเพราะว่าเฮ็ดอิหยังได้แบบว่าบ่
ครับ
นั่นมีหยังก็ช่วยกันเฮ็ดไปได้นะ
ครับ ครับผมก็เลยได้สั่งมาอีก 2ขวดนี่เนาะ
แต่ก่อนนี้เพิ่นเฮ็ด จ้ะ สั่งจ้ะ
ครับป้ากินตอนเวลาใดครับตอนในตัวยาน้ำ
ไอ้ แต่ก่อนนี้มันกินสองเที่ยวแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
กินเช้ากับกินก่อนนอน
ตอนนั้นอัดเอาเลยตอนนั้นน่ะ
2 2 2 2 ก่อนนอน
เออ ครับ แต่ตอนนี้เวลา
ตอนนี้กินก่อนนอนอย่างเดียวเพราะว่าจ้ะยามมื้อเช้า
ลดลงมา เราก็ประหยัดประหยัดนำ
มันบ่ได้คิดว่าประหยัดบ่ประหยัดเดะนะกินเท่าใดก็เบิดเท่านั้นเท่ามัน แต่ว่าเราคิดว่า ยามมื้อคืนมันมีเวลา แต่ยามไอ้จั่งซี้มันบ่มีเวลา
ครับอ๋อ ครับ
บัดนี้ต่อไปก็สิคิดว่าสิกิน ปกติเขากิน เราเป็นโรคหลายหลายจั่งซี้เขาให้กินแบบใด
ก็คือกินเช้ากินแลงได้เลยครับแต่ว่าลดปริมาณลงมาก็ได้ครึ่งหนึ่ง
กินเช้า บ่ให้เต็มแก้วแม่นบ่
แม่นครับครึ่งจอกก็ได้
จ้ะอันนั้นกินเต็มแก้วไปเลยจ้ะ
ครับก่อนอาหารก่อนอาหารเช้าแลงก็ได้เลยจั่งซี้นะครับผมโอ้ดีใจนำครับ
จ้ะๆๆจ้ะดีใจ
เอาจั่งใดก็ขอ
บ่ว่าแต่นั้นเดะนี่ก็ดีใจหลายเพราะว่าเจ้าของมาถึงฮอดขั้นปานนี้แล้ว
แม่นบ่ป้า
ย่างได้หยังได้ผู้อยู่แถวนี้เพิ่นก็นึกว่าสิลุกบ่ได้นอนบ่นั่นบ่ได้เพิ่นก็ว่าไปเห็นย่างออกมาออกกำลังกายย่างออกมานำจั่งซี้เพิ่นก็ยังว่าเอ้า
<chuckles> อืม ครับ ฮ้วย
ย่างได้แล้วบ่จั่งซั้นจั่งซี้นะเพิ่นเว้ากันนะ
ฟื้นแล้วตั่วนี่ติ อ๋อคนแถวนี้เขาเจ้าก็รู้เบิดล่ะติ
จ้ะเพิ่นเว้ารู้เพิ่นรู้ว่านอนเตียง เพิ่นก็ยังยกโป้ให้อยู่อิหยังให้อยู่ยายผู้เพิ่นอยู่นั่นก็นั้น
อืม เออ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมพู้นล่ะว่าติเออ
จ้ะ จั่งซี้ล่ะเพิ่นก็ยกให้
เออดูแลเจ้าของไว้เนาะป้าเนาะ
จ้ะเพราะว่า
อิ ครับ
ออกย่างออกมาออกกำลังกายเพิ่นว่าเอ้าเพิ่นนึกว่ามันสิ ผู้ลางคนเพิ่นเป็นมันนั่นบ่ได้ปานใดหั้นนะมันสิ
อืม ว้ายผู้ลางคนคัน
ติดเตียงติดหยังไปเลยจ้ะ
ถือว่าเรายังมีบุญเดะ มีบุญและมีวาสนาเพราะหยังเรายังฟื้นแล้วก็กลับคืนมาย่างได้เนี่ย
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ครับเพราะว่าคันช้ากว่านี้อีกบางคนนี่อาจจะนอนติดเตียงไปเลยจั่งซี้แหมครับเอาคืนยาก
จ้ะ จ้ะ
เรื่องของไขมันอุดตันเส้นเลือดสมองตีบแตกตันพู้นเนี่ย
เออนั่นแหละมันบ่แตกมันบ่แตกอันนี้มันตันเพราะว่ากินยาที่บ่ได้ขาดเลย
เอาง่ายว่า เราก็ยังอยู่ในช่วงที่แบบว่า ดึงคืนได้
จ้ะ
ดึงคืนได้ประมาณนี้ครับโอ้ดีใจนำ
จ้ะ แต่เพิ่นหั้นบอกว่าลุงเพิ่นบอกว่ามันมาหลายมันก็ค่อยค่อยไปบ่ต้องนั่นดอกบ่ต้องน้อยใจ
ครับ แม่นใจเย็นๆ ครับใจเย็นๆครับ
แล้วลูกเพิ่นก็มาลูกก็มาเรื่อยอยู่ทุกเสาร์ล่ะเพิ่นสิมา
แม่น ครับ
เพราะว่างาน
มาเยี่ยมอยู่ว่าติมื้อนี้ก็สิออกไปขายของคือเก่าบ่นี่ก็ได้
จ้ะ เพิ่นสิมา ออกไปก็ประมาณ4 โมง 5 โมง 6 โมงเข้าจ้ะ
เตรียมแล้ว ครับผมเอาละพี่น้องครับ
แล้วแต่ จ้ะ
มื้อนี้อยู่กับผมหอยโข่งและก็ป้ายา
จ้ะ
ลุงสุนันท์
จ้ะ
ลุงนี่เลาเป็นคนจังหวัดใดก่อนแม่
ชัยนาทจ้ะ
ชัยนาทเนาะอีแม่อยู่ขอนแก่น
จ้ะ อยู่ขอนแก่น
พ้อกันอยู่ไสล่ะ
ไอ้โรงงานค่ะ
จำได้บ่โอ้เฮ็ดงานโรงงานพ้อกัน <chuckles> เป็นคู่ชีวิต
<laughs> ทำงานค่ะก็เลย
ที่ดูเป็นคู่ชีวิตที่ดูแลกันดีดีครับ
จ้ะ หลายปีแล้วลูก
ครับนี่แหละเป็นแบบอย่างครับไม่ทิ้งกัน
จ้ะ
เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยดูแลกันครับผมมาส่ง
แต่เหลือตนเพิ่นก็เทิงไห้ล่ะเหลือตนเหลือตนเฮ็ดผู้เดียว
แม่นบ่ ครับผม นี่แหละครับสุดยอดแล้ว
เทิงไอ้เทิงผ้าซักผ้าเทิงเอาเมียอาบน้ำเทิงเอาของไปขายเทิงจัดของไว้จัดยาใส่แก้วใส่หยังโอ๊ย
อืม อืม โอ้ หาบ่ได้อีกแล้ว
ลางเที่ยไห้นำไห้นำเพิ่นนั่นน่ะ
อืม หาบ่ได้อีกแล้วครับนี่แหละครับเป็นคู่ชีวิตที่ดูแลกันพี่น้องครับดังนั้นแล้ว
จ้ะ จ้ะ
อย่าลืมครับเบิ่งแยงสุขภาพกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วสุขภาพของเราสำคัญกว่าอย่างอื่นนะครับเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้า
คันเราสุขภาพดีเดี๋ยวอย่างอื่นมันก็สิตามมา
แม่น
เราก็สิเฮ็ดงานได้
อืม
เงินทองต่างๆเราก็สิหาได้พร้อม
จ้ะ จ้ะ
มื้อนี้ขอบคุณป้ายาครับที่ให้เกียรติกับทางรายการครับขอให้สุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ